อันยองค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะถึงเรื่องการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดนะคะว่ามีเรื่องอะไรที่มันจำเป็นนะคะมากๆเลยทั้งหมดทั้งมวลนะขอให้เข้าใจ ANNYEONGAGENCY ก่อนนะว่าเป็นในเรื่องของอะไรผลแล้วก็ประสิทธิภาพของการผ่าตัดนะที่มันจะเป๊ะมันจะตรงแล้วมันจะคุ้มค่าที่สุดอันดับแรกเรื่องที่หนึ่งค่ะในเรื่องของอะไรคะงดรับประทานอะไรอาหารเสริมค่ะก่อนล่วงหน้าสองสัปดาห์นะคะแอลกอฮอล์ก็ห้ามห้ามอยู่แล้วแอลกอฮอล์ของหมักดองตรงนี้คือ no เลยนะคะขอเลยนะคะเราอยากดูแลคุณไปแบบด้วยกันแล้วก็เราจริงใจต่อกันดังนั้นเนี่ยให้ข้อมูลที่เป็นจริงไม่ว่าจะเป็นยาที่ทานอยู่ยาอะไรวิตามินด้วยนะคะเพราะวิตามินบางตัวเนี่ยเราอาจจะต้องขออนุญาตแบบไม่ให้ทานก่อนแอลกอฮอล์จ้ะแน่บางคนก็แบบว่าเออไปถึงเกาหลีก็มีอากาศนงอากาศหนาวสักนิดสักหน่อยไม่ได้เลยนะคะเพราะจะมีผลกับการผ่าตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเลือดมันแอลกอฮอล์จะเข้าไปทำให้ระบบสูบฉีดของเลือดอ่ะมันมีความเออปุ้งพ่านปุ้งพ่านอย่าคิดว่าไม่เป็นไรหรอกนะคะอย่าโกหกเราเราพร้อมจะดูแลแต่ขอนะคะแอลกอฮอล์ด้วยนะคะรับประทานอาหารก่อนเข้าห้องผ่าตัดหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เดี๋ยวถึงตรงนั้นน่ะก็ต้องงดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการเอ่ออมลูกอมเคี้ยวหมากฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะคะน้ำเนิ้มแบบไม่ได้เลยก่อนเข้ารับการผ่าตัดหกชั่วโมงต้องขออนุญาตบอกตรงนี้เลยว่าคุณหมอเขาเขาจะไม่ทำการผ่าตัดให้เลยนะคะเพราะมันอันตรายนี่ถึงได้บอกว่าข้อดีของการที่เราให้มืออาชีพดูแลหรือว่าทำสวยให้เราแปลงโฉมให้เราทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นความปลอดภัยของคุณผู้ชมค่ะก็ฝากในเรื่องของยาที่รับประทานประจำตัวค่ะเราอาจจะมีโรคประจำตัวใช่ไหมเราก็จะต้อง list มาให้ด้วยนะคะ list ให้ ANNYEONGAGENCY นิดนึงนะว่าวิเราอะรับประทานยาตัวนี้อยู่แล้วเรารักษาโรคนี้อยู่นะคะบางบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นอ่ะโรคเบาหวานจะมียาบางตัวที่ต้องรับประทานเสมอเสมอใช่ไหมแต่อาจจะมีผลกับการผ่าตัดทีเนี้ยแนะนำกันได้ถูกต้องกับการที่จะเข้ารับผ่าตัดให้มันแบบ smooth แล้วก็การผ่าตัดจะประสบผลสำเร็จดียิ่งขึ้นคอนแทคเลนส์เนาะมองไม่เห็นสายตาสั้นสายตายาวนะคะวันเข้าผ่าตัดเนี่ยนะไม่ต้องใส่อะไรเลยใช้คำว่าอะไรอ่ะสดทั้งตัวแล้วกันให้เข้าใจคำนี้นะอ่ะมาอธิบายคำว่าสดทั้งตัวก่อนสดทั้งตัวหนึ่ง คอนแทคเลนส์เราไล่จากบนลงล่างได้ไหมต่อผมอ่ะต่อผมก่อนท่านไหนที่ต่อผมควรจะถอดคลิปที่ต่อผมออกก่อนถอดจากไทยไปเลยนะคะถอดเลยเพราะคลิปเนี่ยจะมีผลต่อการเอ็กซเรย์เข้าเครื่องเครื่องทางเทคโนโลยีต่างๆที่เกาหลีนะคะดังนั้นถอดคลิปใครต่อผมเอาออกให้หมดสอง contact lens นะคะเอาออกขนตาปลอมออกด้วยจ้าไม่ให้มีเลยนะทุกอย่างค่ะที่มันเป็น extension อะเอาออกให้หมด contact lens ก็เดี๋ยวใส่แว่นเอาหลังจากผ่าตัดเสร็จเดี๋ยวว่ากันนะคะช่วงนั้นก็อาจจะเบอร์เบอร์งงไปก่อนไม่เป็นไรแต่ต้องเอาออกอ่าใส่แหวนอ่ะใส่เครื่องประดับต่างๆโลหะต่างๆเจาะหูเจาะลิ้นเจาะทั้งอย่างในร่างกายจิวเจลต่างๆนะคะสร้อยคอสร้อยพระ อ่าต้องใส่มีความกังวลถอดออกนะคะในช่วงเวลาของการที่เราเข้ารับผ่าตัดต้องไม่มีอะไรเลย ต่อไปค่ะเป็นในเรื่องของอะไรการแต่งหน้าจ้า อยากสวยใช่ไหมแต่ว่ามันมันไม่มั่นใจเวลาเราออกไปข้างนอกแล้วเราก็ต้องมีนิดนึงอย่างเช่น ไม่ทาแป้งก็ได้ แต่ขอทาลิปสติกใช่ไหมลิปสติกก็ไม่ได้นะคะ ให้สดบอกแล้วว่าสดทั้งตัวค่ะ การแต่งหน้าก็ไม่ได้นะคะ ห้ามเนาะแล้วก็กันแดดนะคะ บางทีก็นิดนึงอะไฟอะมันกลัวแสงแดด ยู วี บี รังแสงรังสีสีฟ้า กันแดดก็ไม่ได้นะคะ สดทั้งตัวนะคะนี่เป็นข้อเรื่องที่เราขอร้องแล้วกันว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องเตรียมตัวก็คือในด้านเล่าที่พูดถึงในวันนี้ก็คือไม่ให้เลยนะห้ามนะคะ ไม่ควรจะทาครีมบำรุงนะครีมกันแดดต่างๆ ด้วยความเคยชินไม่ต้องทาอะไรเลยโอเคโอเคไปต่อค่ะ เสื้อผ้าค่ะขอให้ติดไปด้วยนะกับเสื้อที่แบบมีกระดุมด้านหน้านะคะ กระดุมเอาไว้แบบเออเวลาถอดเข้าหรือว่าเวลาสวมใส่นะคะ จะได้สะดวกสบายกับเวลาผ่าตัดเสร็จแล้วหรือก่อนผ่าตัดอ่ะ let's say ว่าเราผ่าตัดเสร็จแล้ว มันก็จะมีอาการบวมหรือว่ามีอาการพันผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราจะเอาเสื้อที่เป็นแบบเสื้อยืดแบบเนี้ยเนาะสวมเข้าไป มันก็จะทำให้แบบเออโดน ผ้าที่เราพันเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติเป็นแบบกระดุมง่ายไหมคะ มันก็จะง่ายขึ้นแล้วเราก็จะชิลมากเตรียมไปด้วยนะคะ